อาจจะร้อง ไม่เคยพลาดสักเท่าไร แต่ก็ร้องให้เธอจากใจ เพื่อแทนความหมายที่สวยงามของความสุขในเพลงนี้ อาจดูคล้ายกับฉันไม่คิดอะไร แต่ข้างในเธอคงไม่รู้ ทุกครั้งที่พบเธอมันหัวใจ ฉันได้โบยบินบนท้องฟ้า เธอคงแปลกใจเหตุใดที่เคยผ่านมาไม่กล้าจะบอก เธอคงไม่รู้หรอกคนดี ฉันห้ามใจอยู่หลายครา อยากลองสบตาสักครั้ง กระซิบให้เธอได้ฟังข้างหูคิดถึงเธอ ล้นจนการจะเก็บไว้ในใจ Ooh, I'm in love. Ooh, I'm fall in love. ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากบอกรักต้องพูดแบบไหน จึงเก็บไว้ ข้างในจนถึงวันนี้ I thought I never gonna fall in love, but I'm in love, 'cause I wanna love you baby. อดทนมานานเก็บมันอยู่ในใจ เพียงได้มองเธออยู่ไกลๆ 'cause you're the one in a million. อยากจะพบเธอใจมันคล้ายพำเพอกระวนกระวาย and I can be a good lover. Wanna be your four-leaf clover. เฝ้าระวังเพียงเท่านั้นหันมามองฉันพร้อมจะบอกได้โปรดที่ยอมเปิดใจ Oh please gotta believe me. Make you never gonna leave me. จะคอยคำมันสัญญา ไม่มีวันทำให้เสียใจ Oh, I'm in love with you, my baby. Oh, I'm fall in love. ไม่เคยจะพายออกไป ซ่อนความลับนี้ไว้ข้างใน กลัวไป อาจทำให้ใจเจ็บช้ำ Oh, I'm in love, so deep in love. Ooh, I'm fall in love. แต่วันนี้จะขอเปิดใจ บอกความลับที่ซ่อนได้ไหม และไม่กลัวหากใจจะต้องเจ็บช้ำ เพียงหนึ่งคำโปรดฟังว่าฉันรักเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง The Sky ทุกๆคน แล้วก็แฟนคลับ The Sky ด้วยนะคะ ก็วันนี้มาร้องเพลงของรุ่นพี่นะคะ ก็ตอนนี้ The Sky จะเข้าสู่รอบชิงแล้วเนาะ ก็ยังไงก็น้องบอส น้องตอง น้องปังปอน น้องท็อป 4 คนได้เข้ารอบ ดีใจด้วยนะคะ ก็ได้เข้ารอบชิงแล้ว ยังไงก็ทำให้เต็มที่นะคะ ก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพวกน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงทำให้ดี แล้วก็ทำให้สุดความสามารถนะคะ ยังไงก็ขอให้ชนะนะคะ คนที่ไม่ชนะก็ไม่เป็นไร เรามาถึงรอบนี้แล้วก็ถือว่าเราเก่งแล้วล่ะ เก่งทีเดียวเชียวที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้ ยังไงก็ฝึกฝนพัฒนาต่อไปนะคะ จบซีซั่นนี้ไปก็ขอให้ตั้งใจฝึกฝนพัฒนาต่อไปเพื่อทำตามความฝันให้เป็นจริงให้ได้ บ๊ายบาย ไปแล้ว